สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มากินปูนึ่งกันนะครับ ตัวเต่าอิดนี่ <laughs> ปูก็ดูดิ
What?
มีไข่เหมือนกัน ตัวเต่าปิ้งใน
ไปอยู่กับป๊าก็นั่งดีๆนะลูกนะ
<laughs> ไข่มันงามตัวนี้ อืม ไข่ปูแรกๆตัวมารวม อืม
Otto.
เปิดเบาเหรอ
Otto. Otto. Otto.
เบาอยากกินปูเหรอ
Otto. Otto.
อย่ากวนป๊าป๊านะป๊าม้าอุ้มมาเลยนะ
Otto. Otto.
บอกโอ้โน่เหรอ
Otto. Blue. Nine.
ลูกบ้ามาอยู่ตรงกลางๆ อืมอืมอืม มาดันโต๊ะ อยากกินกันเนี่ย เออเลย มาฮิตแหละ ไข่ปูมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวมันจะกระจัดกระจาย พอไปพัดเนี่ยมันไม่เป็นก้อนมันนี่แหละ อันนี้ก็กาม กามดับปิ้ง มันไม่ได้ตัวไม่ใหญ่ อืม ตัวตะติด นี่คือครึ่งตัว <laughs> ป้าไม่กินนม
น้ำ
No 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 no
หมาป้ามันเป็นตา
มา
มันมาเล่นกองเลยดิ
no no no
มึงไหน
เห็นไหมเห็นไหม ใช่นะนี่อยู่กับป๊าป๊าดีๆอย่ากวนป๊าป๊า หน้าก็มอมแมม คำข้อเขาปันเซียวแท้
One, two, three, four, five, six,
อย่างกระเจียว เอ็นอย่างกระเจียวเลยวะ
จุ๊บป๊าป๊ายัง
อืมตีวัวแม่งเลย เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย มันดีมาเลยเลยเจ้านี้วะ ปั่นปืนละเบาหายไปไหนแล้ว
ไม่ให้พ่อจับหรอกเพราะว่า ค่อยค่อยจับแบตเตอรี่ยนมาว่าจะตัดผมมัน มันไม่ยอม
ใจเด็กหน่อยกลัวการตัดผมแรงอ่ะ
No.
พี่ไอมานี่อย่าไปกวนป๊าป๊า
ตัดทุกเดือนเบื่อ มันเนี่ยเบตเตอรี่ปุ๊บมันไปเดี๋ยวมันรู้แล้ว เอาเอา ปื้อแล้ว อืม พอนี้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่ใส่ปีกกินูส่วนไอ้ยา เป็ดมาก โอ้โหแมงวันกวน เป็นยังไงนี้
ทำไมหน้ามอมแมมเหมือนกันนะ
มันเล่นจนหน้าดำมันแล้วในวันเนี้ย ไปเดินลุยหญ้านู่น
ไปทำที่พี่ไอเขา
อืม
อ่ะจุ๊บป๊าป๊าก่อนถ้างั้นอ่ะ
เล่นปานเจ้า <laughs> ไอ้เออ เอานะ วันนี้ก็ตึงเวลา ไปหาซื้อมาทำกินกันดูครับ วันนี้ตอนนี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ ไปลูกพี่ใจเย็นลูกพี่